สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องของ Somying คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้า หญิงก็จะพาพี่น้องเนาะจ้ามาเก็บมะยมฝรั่งนะคะ หรือ gooseberry นะคะ ไปตำแซ่บๆเนาะพี่น้อง พอหายอยากเนาะจ้า นี่ละจ้า อันนี้เป็นปีแรกเนาะจ้าที่ gooseberry ออกหมากเนาะจ้า ปีที่แล้วบ่เป็นหมากเลยเนาะจ้าพี่น้อง รสชาติเหมือนมะยมเลยนะคะทุกคน เขาก็จะมีหนามเนาะจ้า นำต้นจั่งซี้ นี่ อันนี้ก็พอเก็บได้แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราเก็บกันเลยจ้าพี่น้อง ไปตำแซ่บๆเนาะ คิดซื่อๆก็น้ำลายแตก <laughs> นี่จ้า ถ้ามันมีหลายเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็นิยมเอาไปดองเนาะจ้า หญิงก็บ่เคยกินเนาะจ้า อันดองว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ ปลูกไว้ต้นเดียวเนาะจ้า ฝนตกเนาะจ้าพี่น้องก็เลยทรงเปียกๆซุ่มๆ อันนี้เป็น อ่า บลูเบอร์รี่เนาะจ้า ปีที่แล้วเป็นหมากเป็นดอกเนาะจ้า ปีนี้บ่เป็น อันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ นี่ กำลังจับหมากจ้า เดี๋ยวมารอเบิ่งกันต่อไป ซองเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะเหลือไว้จักหน่อย หน่วยที่มันน้อยๆเนาะจ้ะ เราก็เก็บเอาแต่หน่วยมันใหญ่ๆ นี่ละจ้าพี่น้อง พอได้ตำหน่อยเนาะจ้า พอหายอยาก ไปจ้า เดี๋ยวเราไปลงมือตำกันเลยจ้า เราเก็บมาแล้วเนาะจ้า เราก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดเนาะจ้า แล้วก็ นี่นะคะ ตรงปลายเนาะจ้า ก็จะ เหมือนเป็นดอกเนาะจ้า ที่ติดมาอยู่ติดมานำเนาะจ้า เราก็ มาตัดออกให้มันเป็นแบบนี้ เด็ดออกจนเบิดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ค่ะ เราก็สิมาตำบักยมฝรั่งกันเนาะจ้าพี่น้อง ก็ใส่กระเทียมจักหัว กับใส่พริกแห้งเนาะจ้า ไผสิใส่พริกสดก็ได้เนาะจ้า ตามด้วย Gooseberry นะคะ หรือมะยมฝรั่ง ตำพอแตกเนาะจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลเนาะจ้า ตามชอบนะคะ มักไผมักมันเนาะจ้าพี่น้อง ต่อด้วยผงเอลซ่านิดหน่อยนะคะ ใส่กะปิจักหน่อยเนาะจ้า มักไผมักมันเนาะจ้าพี่น้อง ปรุงตามมักเนาะจ้า น้ำปลา แล้วก็มาหยั่วอีกรอบนะคะ อืม น้ำลายแตก ซิมเนาะจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เรามาตักใส่จานกันเลยจ้า เรียบร้อยจ้า พร้อมแล้วเราก็ไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องตำ gooseberry นะจ้าหรือว่าบักยมฝรั่งเนาะจ้าอืมน้ำลายแตกบ่ไหวบ่ไหว มาจ้า อืม อยู่ไกลบ้านเนาะจ้าบ่มีบักยมเราก็ตำกินแทนได้เนาะจ้าพี่น้อง รสชาติคือคล้ายกันเลยนะคะ คล้ายมะยมบ้านเราเลยนะคะท่านผู้ชม อืม แซ่บนัว สุดยอดอีหลีจ้า ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้าหญิงก็ฝากซอยกด LIKE กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย